ตอนไขว่คว้าหารัก
ในนามของวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์จงผนึกพลังที่อยู่ภายในสิ่งนี้เอาไว้
ฮะ ว้าว
ไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ พลังถูกผนึกไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เสร็จสักทีไปนอนได้แล้วจ้ะ
ครับไปนอนแล้วนะครับ อะ เดี๋ยวก่อนสิครับคุณแม่
จ้าลูก
แล้วเรื่องของผมจะเป็นยังไงครับ ถึงได้พระแม่มาเรียมาแล้วก็จริงแต่ก็ไม่เห็นกลับเป็นเหมือนเดิมเลย แล้วแถมตัวผม แต่ว่าเขาไม่ต้องเปลี่ยนร่างอีกแล้วปล่อยไว้แบบนี้ดีกว่าละมั้ง ตอบผมหน่อยสิครับว่าไม่เป็นไรแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะจ้านี่จ้ะลูก
เอ๊ะ ฮะ ไม่จริง ความรู้สึกแบบนี้มัน
อ่ะ
จี เออ
นี่ตราบใดที่ไดจังยังชอบหนูฮาราดะลิสาอยู่แล้วก็นะจะยังสามารถแปลงร่างได้อยู่ไม่ต้องห่วงลูก
อืม อืม
จะไม่ต้องห่วงได้ยังไงกันล่ะครับ แล้วทำไมรูปของคุณตาถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
เหมือนเลยใช่ไหมล่ะ
คุณตาล้อผมเล่นอีกแล้วเหรอครับเนี่ยโธ่ไอ้
ตาไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อยนะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะลูกเพราะไดจังนะยังไม่ได้พระแม่มาเรีย ที่เป็นของลูกเองยังไงล่ะจ๊ะ
ฮะ พระแม่มาเรียของผม ถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้าสมหวังในรักก็จะคืนสภาพเดิมอย่างสมบูรณ์ได้
ถ้าอย่างนั้นก็คงเป็นอย่างนี้ไปตลอดชาติ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ
DNA ของดาร์กที่อยู่ในตัวไดจังน่ะจะมีปฏิกิริยาต่อความรู้สึกรักชอบยังไงล่ะจ๊ะ ไดจังก็เลยกลายเป็นดาร์กและดาร์กเองก็กลายเป็นไดจังด้วยเหตุผลเดียวกันนั่นแหละ
ฮะ ด้วยเหตุผลเดียวกันเหรอ ก็หมายความว่าที่ตอนนั้นดาร์คคืนร่างกลับเป็นเรานั่นก็
นี่ว่าคุงงั้นเหรอ นี่ว่าคุงงั้นเหรอ คนคนนั้น ซุ่มซ่ามก็ซุ่มซ่าม ดูไปแล้วไม่เห็นมีตรงไหนที่จะเห็นว่าเท่เลย แล้วทำไม กันนะ โอ้ยโธ่
การพบกันใหม่ ความสวยงาม ความไว้วางใจ และใบสุดท้ายที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง ฮะ อัลเคมิสต์เหรอ มิน่าเชื่อ จริงเหรอเนี่ย เงินริโคล่ะ ฮะจริงเหรอเนี่ย
คิดว่าอยู่ในห้องซะอีก นั่งดูดวงอยู่เหรอ
นี่ ไม่นานมาเนี่ยถูกใครจูบมาบ้างหรือเปล่า
ทำไมจู่ๆถามแบบเนี้ย
จูบไปแล้วใช่ไหม ไม่จริงอะกับใคร
ไม่ได้ทำซะหน่อย ใครจะไปทำเรื่องแบบนั้นกันเล่า ใช่แล้ว ในความฝันนั่นเป็นอุบัติเหตุ แล้วมันจะใช่จูบครั้งแรกของเราได้ยังไงกันล่ะ
คำทำนายมีสองหน แต่คิดว่าหนแรกคงไม่พลาดแน่
หนแรกเหรอ
จริงด้วยล่ะ คำทำนายบอกว่าฉันน่ะจะได้คู่กับคุณดาร์กด้วยล่ะ เฮ้ยทำยังไงดีล่ะเนี่ย
นี่คนคนนั้นน่ะไม่ใช่คนดีแล้วนะ เลิกคิดถึงเรื่องนี้แล้วเข้านอนกันเถอะ
อ่ะ แล้วมาทำไมอะเนี่ย เมื่อไหร่นะคุณดาร์กถึงจะบินเข้ามาและพาเราออกไปทางหน้าต่างนั่น คุณดาร์ก นกหรอกเหรอ นึกว่าคุณดาร์กซะอีกอะ
ใช่ดาร์ก เพียงแค่เงาของมันเท่านั้น ก็ทำให้เมื่อคืนนั้นเกิดอุบัติเหตุถึง2 ราย
รู้ใช่
ฉันก็ดูข่าว
ทั้งเวลาและสถานที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นสองคดีแท้ๆแต่ทั้งสองรายกลับพูดเหมือนกันว่า มีนกมา ฉันเฉลยให้เลยก็ได้ เจ้านกนั่นน่ะ จะต้องเป็นดาร์กแน่
เอ๊ะ
เจ้านั่นน่ะบินหนีไปด้วยปีกสีดำทำให้ผู้เสียหายทั้งสองรายคิดว่าเป็นนกไง
นี่อย่าพูดจาซีซัวนะ คุณดาร์กไม่ใช่คนอย่างที่ว่าในสักหน่อยอะ
อะไรแล้วยายหรดาเธอน่ะมีหลักฐานหรือไงอะ
ฮะ
ไม่มีแต่ว่าไม่ใช่แน่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิคนเท่ๆแบบนั้นน่ะ ไม่มีวันทำเรื่องไม่ดีแบบนั้นหรอกนะ
ฮะ พูดจาไม่น่าเชื่อถือเลยอย่างนี้แกต่างแทนดาร์กไม่ได้หรอกนะ
ใช่ละนก
อ่ะ
ในคืนนั้นน่ะ ฉันบังเอิญมองผ่านหน้าต่างเห็นนกประหลาดบินผ่านไปด้วยล่ะ
อ๋อ เออเออ
นี่ว่าคุง
เดี๋ยวก่อนไล่ฟังอย่างละเอียดหน่อยสิ
ตายแย่แล้วล่ะมัวแต่ซ้อมตอนเช้าเพลินไปหน่อย อ๋อ
เออเออเออ เออเออเออ
อ๋อ
อ้า อ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจัง
อ๋อ โทษทีนี่ว่าคุง นี่ว่าคุง
โอ้ยเจ็บ
นี่ว่าคุง
มีนกมาเหรอ
ใช่แล้วผู้เสียหายทุกคนพูดอย่างนั้นก่อนจะหมดสติไปอ่ะ
นกเหรอ หรือว่า ใช่ที่โบสถ์กลางหรือเปล่านะ